ใครกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้รวย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลัคกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับคนทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะ เดือนใหม่แล้วนะนะคะอ่ะขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆนะ มี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์เป็นวันแรกนะคะ หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ ขอสามใบค่ะ อ่า คนวันอาทิตย์นะคะ มีแปดไม้เท้านะคะ มีห้าถ้วยนะคะ แล้วก็มี Emperor แต่ The Empress นะคะ ราชินีนะ เขาบอกคนวันอาทิตย์การงานดีมากนะคะ บางคนมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางคนขยายกิจการนะ บางคนการงานเติบโตเจริญงอกงาม หรือบางคนเนี่ยพุ่งไปข้างหน้านะคะ บางคนได้ อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันดีขึ้นกว่าเดิมทุกอย่างนะคะ ทุกด้านนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยได้งานที่เยอะขึ้นนะคะ ถ้าขาขายเนี่ยก็ดีเลย เพราะว่าลูกค้าจะมากขึ้นใช่ไหมคะ นะ อาจจะมีเรื่องกังวลใจอยู่บ้าง เรื่องเก่าเล่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณไม่ลืมสักทีนะคะ บางทีก็มีความกังวลทุกข์ใจใดๆ ซึ่งมันเกิดขึ้นจากอารมณ์ล้วนๆนะ ส่วนตัวล้วนๆนะคะ นะ แล้วก็มี Empress อย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาคุณยังเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเฮดเสมอเลยนะคะ เป็นผู้ตัดสินใจหรือเป็นผู้นำอยู่เสมอนะคะ มีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ระวังจะอ้วนขึ้นด้วยซ้ำไป คุณสุภาพสตรีนะคะ อาจจะได้ตั้งครรภ์นะ ลองตรวจครรภ์ดูนะคะ บางท่านอยากได้น้องเนาะนะคะ ก็ลองตรวจครรภ์ดูนะคะ อ่ะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่า มีสิบดาบนิดนึงให้ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ทำงานหนักนะนะคะ บางคนก็ปวดเมื่อยไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย บางคนรู้สึกรุมๆจะเป็นไข้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ ขอสามใบให้คนวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์มี Judgment นะคะ มีแปดดาบนะ แล้วก็มี Devil เข้ามานะคะ คนวันจันทร์นะ วันที่หนึ่งนี้นะคะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยนะคะ ทำดีได้ดีผลของความดีจะตอบแทนคุณในวันที่หนึ่งนี้เลย ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำแต่ความดีนะนะคะ เพราะว่าถ้าทำตรงกันข้ามเนี่ย ผลของมันก็จะตอบแทนเหมือนกันนะคะ หรือเขาบอกว่าบางคนเนี่ยรอข่าวเกี่ยวกับอะไรอยู่ก็แล้วแต่จะได้ข่าวในวันที่หนึ่งนี้แล้วนะคะนะ บางคนรอการเขาเรียกว่าการรอคอยมันสิ้นสุดนะคะ ก็จะได้รู้กันเสียทีนี้นะคะ มีแปดดาบนะคะ มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนะคะ บางคนก็รู้สึกอึดอัดคับใจ บางคนไม่ค่อยฟรี ไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยได้ ติดพันธนาการนู่นนี่นั่นเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ นะ บางคนก็ เหมือนกับว่าแบกรับภาระแทนคนอื่นหรือว่าต้องดูแลผู้อื่นนะคะนะก็ มี Devil เข้ามาด้วยอย่างนี้ก็เขาบอกว่าวันนี้นะเป็นวันที่คุณทำอะไรเรื่อง dark dark เทาๆดำๆเนี่ยมันจะขึ้นนะคะนะเพราะฉะนั้นก็ เบาๆหน่อย <laughs> นะคะเบาๆหน่อยอย่าอย่าทำซะเยอะละอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เนาะก็หมายมันเหมือนกับว่าถ้าวันนี้ทำลงทุนหรือว่าอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เกี่ยวกับงานเทาๆอะค่ะนะก็จะดีนะคะก็เหมือนกับว่ามันมันทำขึ้นนะวันนี้นะเขาบอกว่าจิตใจเราอยากได้อยากมีมากนะคะ passion มันเยอะนะคะนะมันก็จะแบบว่านะหลงได้ง่ายนะคะกิเลสได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อยากมีมากนะคะรวมรวมไปถึงเรื่องของอ่ะชู้สาวด้วยนะคะนะก็ต้องระวังบ้างเพราะว่า จริงๆด้าน dark ด้านมืดของคนมันมีทุกคนแหละนะแต่อย่าให้มันโชติช่วงนะคะอย่าให้มันยิ่งใหญ่นะคะต้องสะกดไว้นะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบนะคะ อ่าเขาบอกว่ายานพาหนะนะคะ เกี่ยวข้องกับยานพาหนะในวันนี้หรือว่ามีเรื่องด่วนๆต้องไปทำมีการเดินทางเกิดขึ้นให้ระวังเรื่องของความเร็วนะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วตัดสินใจอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะจะดีโอเค ต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารขอสามใบค่ะวันที่หนึ่ง วันอังคารมี Hermit นะคะ พระฤาษีใช่ไหมแล้วก็มี อ่า Queen Cup นะคะแล้วก็ยังมี King อ่ะอ่าอัศวินค่ะอัศวิน Cup อีกอัศวินถ้วยอีกนะคะเขาก็บอกว่า Hermit เนี่ยนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้นะคุณนะอาจจะเหงาๆหน่อยนะคะหรือว่า เรียกว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าทำอะไรแบบว่าโดดเดี่ยวนะคะบางคนเนี่ยไปปฏิบัติธรรมบางคนก็กักตัวอยู่กับบ้านสวดมนต์ไหว้พระนะคะทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดินจงกรมอยู่กับบ้านนั่งสมาธิบางคนนะคะไป take course นะคะนะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะบางคนก็หาความรู้จากอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะบางคนก็ ไปให้ความรู้ผู้อื่นนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้นะถ้าคุณมีเรื่องของความมืดมนใดๆแสงสว่างมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะจากความสามารถของคุณความเก่งของคุณเพราะว่า Hermit เนี่ยนะคะเขาเดินท่ามกลางความมืดพลิ้วๆเลยนะคะโดยที่ไม่กลัวอะไรเพราะเขาเป็นปราชญ์นะคะในมือเขามีตะเกียงเพราะฉะนั้นเขาจะหาทางออกหาทางไปได้เสมอนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะส่วน Queen Cup เขาบอกว่าคุณยังมีความกินดีอยู่ดีตามอัตภาพนะคะนะของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะยังมีความสุขยังมีบัลลังก์ต่างทองนั่งอยู่นะคะมีความอบอ้อมอารีหรือว่าเรียกว่ามีความที่เรียกว่าอ่าเป็นแม่สูงนะคะดูแลผู้อื่นได้ดีนะคะนะอ่าแล้วก็ก็บอกว่าจะมีคนนำโชคนำลาภนำข่าวดีมาให้นะคะนะก็มีอัศวินถือถ้วยเข้ามาอย่างนี้ก็อาจจะได้โชคลาภหรือว่าพบรักพบเจอคนถูกใจสำหรับคนโสดได้นะคะนะถ้าพูดถึงเนี่ยดูแล้วคุณจะมีคนรักคุณมากกว่าคนชังคุณนะคะในวันนี้นะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่าชะตาจะพลิกผันได้นะคะ หรืออาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับมรดกที่ดิน หรืออาจมีการสื่อสารจากเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ใครไปเคยดีลกับเจ้าที่ไว้ก็ <laughs> ไปจัดการซะนะนะคะ ต่อไปคนวันพุธบ้างนะคะ ขอสามใบให้คนวันพุธนะ คนวันพุธสามใบนะคะ มี The World นะคะ คนวันพุธปังมาหลายวันแล้วนะ มีเด็กถือไม้เท้านะคะ มี ราชินีถือดาบนะคะ อ่ะเขาบอกว่าคนวันพุธช่วงนี้นะ อยู่ในความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ทำอะไรก็มักจะสำเร็จได้ เพราะว่าคุณมีคอยมีมีเนี่ยเทวดาคอยอวยชัยให้พรนะคะ อยู่ใน safe zone เขาบอกว่า อ่าช่วงนี้นะคะ คุณคนวัน พุธเนี่ยนะคะ ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ ทำอะไรมักจะสำเร็จได้โดยง่าย บางคนมี เรียกว่า การติดต่อสื่อสารกับ ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ก็จะให้คุณให้โชคเช่นเดียวกันนะคะนะบางคนไปแล้วไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้วนะคะนะเอ๊ะแต่โควิดตอนนี้ไปได้กันหรือเปล่าเนาะนะนะคะแล้วก็มีเด็กถือไม้เท้าอย่างนี้นะคะเขาบอกว่ามีการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่เขาบอกว่าบางคนก็ไม่ใช่รอคอย แต่เป็นเป็นเรื่องของอ่าเรียกว่าอะไรคุณทำงานอย่างหนักหน่วงต้องช่วงนี้คุณโฟกัสกับงานเป็นหลักนะคะก็มันจะเป็นผลดีค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็จะให้ความไว้ใจคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่รออะไรอยู่ให้รอไปนิดนึงนะคะ มันจะได้รับข่าวดีนะนะคะ แล้วก็สำหรับ ตัว ควีนดาบนะคะ เขาบอกว่ามันมี เรียกว่าอะไรคุณต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะนะมันมีคนบางคนดูเขานิ่งๆเฉยๆแต่อารมณ์เขาไม่ค่อยดีหรอกนะคะ ก็พยายามอย่าเข้าใกล้นะคะ ดูหน้าตึงๆนะคนนั้นเขาก็สุดซอยเต็มที่แล้วนะเขาเรียกว่าถ้าสมมติว่าระเบิดก็คือ ระเบิดก็คือแตกเลย เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าเข้าไปใกล้นะคะอ่าแยกๆออกมานะคะ คือพยายามอย่าปะทะใครดีที่สุดนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย โอ้ยคนวันพุธมีเก้าเหรียญนะมีโชคนะคะ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลเข้ามานะนะคะ ได้เงินแหละนะ วันที่หนึ่งนี้นะอ่าต่อไปคนวันพฤหัสบ้างนะคะ คนวันพฤหัสสามใบนะคะ คนวันพฤหัสนี่มี ราชาดาบนะคะ มีแปดเหรียญนะ มี กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ Wheel of Fortune นะคะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะโมโห กดเกลี้ยวกริ้วง่ายนะคะในวันที่หนึ่งนี้นะนะคะเขาบอกว่าการเงินการเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรโชคลาภหรือการเงินเนี่ยมาจากน้ำพักน้ำแรงถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะนะแต่บางคนอาจจะ ไม่รู้สิถ้าใครอยากเสี่ยงโชคก็ไม่ได้ห้ามนะคะเพราะมันมี Wheel of Fortune ออกมาคู่กับเงินอย่างนี้แต่ว่าดิฉันว่ามันออกมาจากน้ำพักน้ำแรงซะส่วนใหญ่นะคะนะถ้าสมมติว่าคุณ มีบุญเก่าดีจริงๆนะคะถ้าไพ่นี้ออกมาเนี่ยบางคนก็อาจจะถูกรางวัลก็ได้นะนะคะถ้าใครซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คิดว่าเงินส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะเขาบอกใครที่รอนะคะการเงินนะคะหรือว่ารอจะขายของรอรออะไรอย่างเงี้ยมันกำลังจะได้ละนะคะนะแต่ต้องระวังอารมณ์นิดนึงแหละอารมณ์คุณขุ่นมัวนะวันที่หนึ่งนะคะหรือว่าโกรธง่ายหัวร้อนง่ายนะคะพยายามอย่าอย่าอย่าโกรธง่ายบางทีอ่ะคุณเป็นคนที่รักพวกพ้องดีแต่ว่าบางทีบางคำพูดจาเชื่อเฉือนเขานะคะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะคะอ่าแล้วก็ มี Wheel of Fortune อย่างนี้อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกต่างๆนะคะบางคนก็มีโชคมีลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ มี Hermit นะคะเขาบอก Hermit เนี่ยนะเขาบอกว่าให้คุณใจเย็นๆนะคะเหมือน Hermit นะคะให้คุณสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมได้ทำสมาธิได้เป็นดีนะคะหรือเขาอาจจะเตือนว่าคุณต้องหาความรู้เพิ่มเติมหรือว่า รู้จักที่จะให้ความรู้ผู้อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันก็จะดีนะคะหรือว่าในปัญหาทุกอย่างนะคะ คุณมีทางออกเสมอเพราะคุณเป็น Hermit นะคะคุณมี Hermit อยู่อย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะแสงมันจะมืดแค่ไหน Hermit เขาก็ยังเดินไปได้ทั่วค่ะเพราะเขามีตะเกียงเขามีความเป็นปราชญ์มีความฉลาดนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะหาทางออกให้กับทุกอย่างได้เสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสติสัมปชัญญะนะคะตั้งสติดีๆนะคะถ้าคุณมัวแต่โกรธอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่มีทางไปใช่ไหมนะคะคุณต้องนิ่งต้องมีสมาธิอย่างนี้นะคะแล้วก็จะสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์บ้างนะคะ คนวันศุกร์สามใบนะคะวันศุกร์มี หกดาบนะคะ มี อ่า คิงคัพนะคะ มี หนึ่งถ้วยนะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์นะอืมมีหกดาบอย่างเงี้ยเรื่องร้ายมันจะกลายดีนะคะหรือการคุณอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ movement ที่ดีแล้วนะคะคือว่าอ่ามันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่สบายขึ้นดีขึ้นนิ่งขึ้นนะคะนะสถานการณ์มันคลี่คลายนะคะนะมี King Cup อย่างนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของคนที่มาให้การ support นะคะคนที่มาให้ใจให้ความช่วยเหลือนะคะพบรักนะคะต้องบอกก่อนนะนะคะอืมนะคะก็ถ้าไม่พบรักก็จะพบโชคเออนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่านะคะจะมีคนไปมาหาสู่มาเร็วๆไปเร็วๆหรือว่าเรานี่แหละจะเดินทางนะคะอ่าแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังก็คือความเร็วนั่นแหละนะคะอย่าคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วหรือขับรถเร็วนะคะนะแต่ไพ่มันออกดีหมดนะคะก็จะจะทำนายว่าคุณอาจจะ ด่วนๆเดินทางแล้วกันนะไปไปทำอะไรที่แบบว่าต้องแบบว่าปุ๊บปั๊บไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเรื่องด่วนๆนิดนึงหรืออาจจะมีคนมาหาแบบด่วนๆนิดนึงหรืออาจจะเกิดพบรักแบบด่วนๆนิดนึงอ่านะคะได้เนาะอ่าต่อไป คนวัน เสาร์นะคะ สามใบให้คนวันเสาร์ คนวันเสาร์มี The World นะคะ มีสี่ดาบนะคะ มีสามไม้เท้านะคะคนวันเสาร์เขาบอกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ดีนะดี The World นะคะก็ทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายนะคะมี safe zone นะคะปลอดภัยดีนะคะนะดวงชะตาเนี่ยก็ขึ้นเลยนะคะกับต่างประเทศหรือทางต่างถิ่นแดนไกลนะคะให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายสักนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะนะคะคุณมี The World อยู่นะคะแล้วก็จะมีสามไม้เท้าอย่างนี้อาจจะมีเรื่องของการวางแผนการเดินทางหรือเรื่องการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะมันมันจะดีอะค่ะมันเพราะว่าสามไม้เท้าเนี่ยดีนะคะมันมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะเจริญมากขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันเสาร์หนึ่งใบ นะคะ ว้าวมีสามเหรียญนะคะจะได้เงินได้ทองหรือมี connection ดีๆนำโชคนำลาภและข่าวดีมาให้นะคะบางคนรอจดเอกสารสัญญาใดๆก็จะได้ทำนะคะสำเร็จดีโอเคจบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะเสียงเป็นยังไงบ้างช่วยคอมเมนต์กันหน่อยว่าเสียงเป็นยังไงเสียงมันดีกว่าเดิมหรือว่าแย่กว่าเดิมหรือว่ามันเสียงมันก้องไปฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ